สวัสดีค่ะทุกคนและเราก็ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินย่างเนยกันค่ะทุกคนไปลุยกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมูนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นสันคอหมูนะคะ จะมีสามชั้นด้วยนะคะ ทุกคนใครชอบก็มาลองกินกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะสามชั้น ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักค่ะทุกคน เห็ดมีให้เลือกเยอะมาก ใครสายเห็ดนะคะ โอ้โห ใบโหระพาก็มีค่ะทุกคนข้าวโพดอ่อนก็มีนะคะ ผักสลัด อือหืออันนี้ของชอบเลยค่ะพริกหวานน่ากินมาก อือหือหอมใหญ่ มีข้าวโพดหวานด้วยนะคะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นของทะเลค่ะทุกคน มีกุ้งมีปลาหมึกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมึกกรอบนะคะทุกคน อันนี้ไข่ปลาหมึกคือดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นปลาดอลลี่ค่ะทุกคน อื้อหือมีให้เลือกเยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปูอัดนะคะ มีเฟรนช์ฟรายมีไก่ป๊อป แล้วก็มีหยก แล้วก็มียำนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นข้าวผัดจ้า โอ้โห อันนี้จะเป็นโซนน้ำจิ้มค่ะทุกคน มีให้เลือกเยอะมาก น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ซีฟู้ดค่ะทุกคน อื้อหืออันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำจิ้มกันค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ หอมมาก น่ากินมากค่ะทุกคน อื้อหือส่วนนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดค่ะฉ่ำๆอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคน เลิศมาก มีข้าวคั่วใส่ด้วยนะ ไปย่างกันเลยค่ะ ใส่ไข่ปลาหมึกไปเลยค่ะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ อืม น่ากินมาก ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะทุกคน ไปลุยกันเลยค่ะ
เขาไม่กินแห้งเหรอ อะไรได้ ไม่หน่อยอร่อยอยู่แล้วอะไรก็ได้ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยฉ่ำๆนุ่มๆเด้งๆอร่อยมาก อืมอร่อยมากๆทุกคน ใส่ปลาหมึก เลิศ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูทุกคนดู เด้งๆ อันนี้ปลาดอลลี่ค่ะ จุ่ม มีห่อเนื้อนะคะทุกคน อันนี้เป็นเนื้อเลยนะคะ เนื้ออะไรไม่รู้ สลองให้ค่ะ โอเค ไปเลยค่ะ แซ่บค่ะ ซาซิมินะคะจิ้มค่ะไปเลยค่ะ จิ้มเลยจ้า เป็นไงบ้างอร่อยเลิศอร่อย เจ๊เลยค่ะ นะคะ ไปเลย ดูค่ะ ดูค่ะ อร่อย หอมมากค่ะ ด้วยค่ะ ย่างเลยนะคะย่างเลย มันเยอะ นะคะ
กินอิ่มแล้วเราก็จะมาดูไอศครีมกันนะคะทุกคนมีให้เลือกเยอะมากค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ลืมบอกไปนะคะทุกคนจะมีหมูหมักมีไก่หมักมีหมูกระเทียมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะมีให้เลือกเยอะมากลองมากินนะคะทุกคนอร่อยมากค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย